และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ เทศบาลเมืองหัวหินได้ฉีดวัคซีนให้กับผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงค่ะ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนบ่อฝ้ายอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน มอบหมายนางสาวไพลินกองพันธ์ พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม นำโดยนางรำพาจำลองราช ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ติดตามการฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม ในส่วนของการจัดชุดเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นพยาบาลและเจ้าหน้าที่จากสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ ระดมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และกลุ่มเปราะบางที่เข้าไม่ถึงระบบการลงทะเบียน จองวัคซีน โดยวันนี้เป็นวันที่สองที่จะสิ้นสุดการให้บริการ หลังผู้นำชุมชนและอสม พื้นที่ได้ลงสำรวจทั้งตำบลหนองแก่ และตำบลหัวหิน มีจำนวนกว่า สี่สิบสอง ราย ดำเนินการระหว่างวันที่ สองถึงสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวัน ชุดเคลื่อนที่ได้ให้บริการไปยังชุมชนบ่อฝ้าย ชุมชนสมอพง ชุมชนตะวันสีทอง ชุมชนทุ่งใหญ่อึ่ง และชุมชนเพชรสะสง ตามที่เทศบาลเมืองหัวหิน จัดสรรงบประมาณในการขอรับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่น โดส เพื่อฉีดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ได้เริ่มฉีดตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม จนถึงวันที่ สี่ กันยายนที่จะถึงนี้ โดยใช้สถานที่โรงพยาบาลหัวหิน โดยประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในแต่ละวันมีประชาชนที่ลงทะเบียนกับเทศบาลเมืองหัวหิน เข้ารับการฉีดวัคซีนตามจำนวนที่กำหนดวันละ สามพัน คน สำหรับกลุ่มประชาชนที่เข้าไม่ถึงการลงทะเบียนออนไลน์ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และกลุ่มเปราะบางทุกชุมชน ได้มีการประสานข้อมูลกับอสม เพื่อจัดชุดเคลื่อนที่ระดมฉีดวัคซีนให้ครบตามจำนวน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเมืองหัวหินในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้